ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจูนจะมาสอนในวิชาของดนตรีนะคะ เป็นวิชาดนตรี ซึ่งนักเรียนยังไม่เคยได้เริ่มเรียนเลยในเทอมนี้นะคะอ่ะคุณครูก็ถ่ายรูปในหนังสือมาให้ดูแล้วสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนในส่วนของรูปร่างแล้วก็ลักษณะของเครื่องดนตรี ชั่วโมงนี้จะเป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ วันนี้จะให้นักเรียนได้รู้จักชนิดนะคะ แล้วก็รูปร่างของเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงเพลงในโอกาสต่างๆนะคะทำให้เครื่องดนตรีเนี่ยถูกแบ่งให้แบ่งออกนะคะ ให้เป็นรูปแบบของรูปร่างลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละเครื่องให้มีเสียงตามความต้องการ แล้วก็เมื่อนำมาผสมผสานกับดนตรีชนิดอื่นเนี่ยจึงทำให้เกิดความไพเราะแล้วก็เป็นเพลงได้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของดนตรีไทยก่อนนะคะดนตรีไทยอ่ะคุณครูก็จะมีตัวอย่างเครื่องดนตรีไทยให้นักเรียนได้ดูกันนะคะอ่ะเริ่มแรกเครื่องดนตรีชนิดแรกก็คือนี่เลยค่ะระนาด เป็นระนาดเอกนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะอ่ะคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะพอเคยเห็นระนาด จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับเรือเนาะอ่ะลักษณะรูปร่างคล้ายกับเรือเขามีเขาเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีนะคะ ซึ่งมีไม้ตีสองสองอันนะคะ ใช้มือของเราเนี่ยตีทั้งสองข้างนะคะ ลูกระนาดที่เห็นเนี่ยตรงนี้นะคะ เขาจะมีลักษณะนำมาเรียงต่อกันด้วยเชือกนะคะ เรียงต่อกันเป็นผืนติดกันนะคะ แล้วก็เอามาแขวนอยู่บนรางตรงนี้ นี่เอามาแขวนอยู่สองฝั่งตรงนี้นะคะ ซึ่งทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ลักษณะของระนาดนะคะ ระวังให้ดีจะออกข้อสอบ เขาจะมีลักษณะคล้ายกับลำเรือนะคะ คล้ายกับลำเรือ ด้านหัวและด้านท้ายมีความโค้งนะคะ แล้วก็มีแผ่นปิดด้านหัวและด้านท้ายทำให้เกิดเสียง ระนาดเนี่ยเราใช้ไม้ตีนะคะ ต่อมามาดูเครื่องดนตรีชนิดถัดไปนะคะ ก็คือนี่เลยซอด้วงนะคะ ซอด้วงเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสี สียังไงนะคะ เขาจะมีคันชักอยู่นะคะ นี่คันชักตรงนี้ เขาจะใช้สีกับในส่วนของอ่าซอนะคะ ในส่วนของด้ายนี่แหละนะคะ เขาเขาก็จะมีเส้นเอ็นเนี่ยสำหรับใช้ไม้เราสี ทีนี้มาดูซอด้วง เป็นเครื่องดนตรีประเภทสีชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สามส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือส่วนกระบอกของเขาอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่ เป็นเครื่องอุ้มเสียงนะคะ มีรูปร่างคล้ายกับเครื่องมือสำหรับดักสัตว์ที่เรียกว่าด้วง ด้วงในสมัยก่อนนะคะอ่า ส่วนอันที่สองเขาจะมีเขาจะมีชื่อว่าคันซอนะคะ ก็จะมีลักษณะ กลมยาวนะคะ สอดปักไปที่กระบอก เขาตรงนั้นก็คือนี่ส่วนตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่ที่คุณครูวง ปักไปที่กระบอกที่เขาเรียกว่าด้วงเนี่ยนะคะอ่าเมื่อปักไปแล้วเนี่ยมันจะตั้งตรงขึ้นไปแล้วก็ขึงด้วยสาย เขาจะมีสายขึงอยู่นะคะ ส่วนตุ้มสองตุ้มตรงเนี้ย เขาจะมีลักษณะให้เราหมุนปรับได้ ยิ่งตึงนะคะ ก็จะยิ่งมีเสียง แต่ว่าให้ปรับพอดี ให้ปรับให้พอดีกับกับความเป็นซอนะคะ แล้วเราก็เมื่อนำไปสีกันก็จะได้เสียงที่ไพเราะ ต่อมาคันชักนะคะ ก็คือนี่ด้านนี้เลยนี่ ที่เป็นตัวสีนี่แหละ มีรูปร่างคล้ายกับธนูนะคะ ใช้ถูกับสายซอทำให้เกิดเสียงนะคะ นี่คือลักษณะของซอด้วง นะคะ ต่อมา มาดู ต่อไปนะคะก็คือ จะเข้ จะเข้นะคะ ไม่ใช่จระเข้นะคะ เขาเรียกว่าจะเข้ จะเข้นี่มีลักษณะเป็นแบบนี้เลย เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนะคะ ดีดยังไง อ่ะใช้เขาจะมีในส่วนประกอบของ ตัวนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าลูกบิดเนาะนี่ ดีดลงไปนะคะจะเข้เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดนะคะ มีรูปร่างเหมือน จระเข้นะคะ ทั้งตัวเลยเหมือนจระเข้ทั้งตัวเลย แต่เขาเรียกว่าจะเข้นะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่มีสามสาย นะคะ ด้านข้างเป็นเครื่องดนตรีที่มี ก้านลูกบิดสามก้านนะคะ นี่ตรงนี้ก้านลูกบิดสามก้านใช้ในการหมุนปรับสายให้มีเสียงต่างกันนะคะ แล้วก็มีไม้ดีดที่ทำด้วยงา หรือเขาสัตว์นะคะ ที่กลึง เป็นท่อนกลมๆนะคะ ก็นำมาดีด ดีดบริเวณตรงไหน นี่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่คุณครูชี้นะคะะ ใช้ดีดไป อันนี้เรียกว่าจะเข้เป็นเครื่องดีดนะคะ ต่อไปอันนี้นักเรียนน่าจะพอเคยเห็นบ้างแหละ ขลุ่ยเพียงออนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภท เป่า เป่าจากปากของเรานั่นเองนะคะ ใช้ปากเราเป่า จะมีลักษณะเป็นแท่ง นะคะ รูปทรงยาวๆนะคะ เป็นทรงกระบอกยาวๆ แล้วตามตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะมีรูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่า เราจะไล่เป็นเสียง โดเรมีฟาซอน ลาทีนะคะ โด แล้วก็มีโดสูงด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเขาจะมีรูบังคับเสียงเนี่ยเจ็ดรูนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะมีรูเยื่อหนึ่งรูนะคะ รูปากนกแก้วหนึ่งรู แล้วก็ปากขลุ่ย ที่ใช้สำหรับเราเป่าอีกหนึ่งรูนะคะ นี่ ถ้าเขานำมาประกอบกันแล้วจะทำให้เกิดเป็นเสียง แล้วเราก็ใช้นิ้วในการบังคับนะคะ ต่อไปฉิ่ง ฉิ่ง นักเรียนก็น่าจะเคยเห็น ฉิ่งเป็นเครื่องดนตรีชนิดเครื่องตีนะคะ มีรูปร่างคล้ายกับฝาขนมครก ไม่มีจุกนะคะ สองอัน เว้าตรงกลาง นะคะ นี่ ปากผายกลมนะคะ ทำด้วยโลหะ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนะคะ สำหรับ สำรับหนึ่งเนี่ยนะคะ มีสองฝานำเจาะรูแล้วร้อยด้วยเชือกก็นำมาตีกัน ชิงฉับ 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 อันนี้คือถ้านักเรียนเคยเห็นนะคะ ต่อไปฆ้องวงใหญ่ นี่ ฆ้องวงเนี่ยเขาจะมีฆ้องวงใหญ่กับฆ้องวงเล็กนะคะ ฆ้องวงใหญ่จะเป็นอย่างในภาพ ถ้าเป็นฆ้องวงเล็กก็เหมือนฆ้องวงใหญ่ค่ะ เพียงแต่ว่าเขามีวงรอบที่เล็กลงนะคะ อันนั้นเรียกว่าฆ้องวงเล็ก อันนี้เรียกว่าฆ้องวงใหญ่ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีค่ะ นะคะ ตัววงมีรูปร่างเป็นวงกลม อ่า มีฆ้องขนาดต่างๆ ผูกเรียงติดตามตัววงโค้งนะคะ โอบล้อมรอบตัวผู้ตีเลย คนตีเนี่ยจะอยู่นั่งอยู่ข้างใน จะนั่งอยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไม้เฉพาะสองอันตีซ้ายตีขวา ตีได้สองข้างของมือเรานะคะ อันนี้เรียกว่าฆ้องวงใหญ่ ต่อไปอันสุดท้ายแล้วค่ะ กรับ กรับจะในนี้เรียกว่ากรับเสภานะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนั่นเอง เขาทำมาจากแท่งไม้รูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ใช้ในการขับเสภา นะคะ ในการขับเสภาเนี่ยจะใช้กรับเนี่ยสองคู่ ก็คือคู่หนึ่งมีสองอัน อันเนี้ยในเนี้ยคือหนึ่งคู่นะคะ จะใช้สองคู่มากระทบกันนะคะ อ่ะ ทีนี้อันนี้คือเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยในวันนี้เนี่ยคุณครูก็มีงานที่จะมอบหมายให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งเป็นหน้าเนื้อหานี้ไปให้ในไลน์ด้วยนักเรียนจะได้ไม่ต้อง เอ่อดูในวิดีโอ บ่อยๆซ้ำๆนะคะ เพราะว่านักเรียนต้องลอกลงมาใส่ ให้นักเรียนนำกระดาษ เอ สี่ ที่คุณครูมอบให้ไปนะคะ หนึ่งแผ่น เขียนหัวข้างบนว่า เครื่องดนตรีไทยตรงนี้นะคะ แล้วก็ตีกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนที่คุณครูตีตรงนี้เลย ให้นักเรียนวาดรูปเครื่องดนตรีไทยนะคะ จากที่คุณครูสอนไปหนึ่ง หนึ่งเครื่องเท่านั้น สมมุตินักเรียนชอบขลุ่ย อ่ะ นักเรียนก็วาดขลุ่ยมา มีรู มีรู มีรูด้วย อ่ะ นักเรียนวาดขลุ่ยมา นักเรียนก็เอาคำอธิบายมาใส่ว่าขลุ่ยนั้นมีลักษณะยังไง เป็นทรงกระบอกแบบยาว มีรูกี่รู มีเสียงกี่เสียง มีอะไรบ้าง นะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามแค่นี้เอง ใครชอบ ซอ ก็ใส่มา ใครชอบจะเข้นะคะ ใครชอบระนาด แล้วแต่ตามความชอบของนักเรียนนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มก็ได้ค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้จบเท่านี้ค่ะ